วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยไก่ป่า เจ๋ง คว้ารางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดปี 2565 เมื่อวันที่ 4 และ 5 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยคณะทำงานการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ดำเนินการคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2565 โดยมีวิสาหกิจชุมชนของทั้ง 7 อำเภอเข้าร่วมในกิจกรรม เพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดี และมีแนวโน้มการพัฒนาที่ยั่งยืน สามารถเป็นตัวอย่างและต้นแบบสำหรับวิสาหกิจชุมชนอื่นๆ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งเป็นการกระตุ้นและพัฒนาประสิทธิภาพการประกอบวิสาหกิจชุมชนให้เกิดความมั่นคง เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วิสาหกิจชุมชนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นสู่สาธารณชน และเป็นตัวแทนสู่การประกวดระดับเขตต่อไป ผลการตัดสินเป็นมติเอกฉันท์ของคณะทำงานประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ยกให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยไก่ป่า ชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ เนื่องจากเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พ.ศ. 2548 มีผลการประเมินอยู่ในระดับที่ดี มีข้อมูลประกอบการย้อนหลังให้ตรวจสอบได้ไม่น้อยกว่า 3 ปี การประกอบกิจการดำเนินงานโดยคนในชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับศักยภาพบริบทของชุมชน และมีกิจกรรมที่หลากหลาย มีความเชื่อมโยงและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตรงตามหลักเกณฑ์และการดำเนินงานโดดเด่นกว่าวิสาหกิจชุมชนอื่นๆ โดยมีผลิตภัณฑ์กลุ่ม 6 ชนิดได้แก่ ย่าม เสื้อทอกะเหรี่ยงของสุภาพบุรุษ เสื้อทอกะเหรี่ยงของสุภาพสตรี ผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าทอลาย ผ้าถุงกะเหรี่ยง ซึ่งจำหน่ายให้แก่ลูกค้าทั้งในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมทั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สามารถเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ในชุมชน และภายในอำเภอแม่ลาน้อยได้อีกด้วย ผู้ที่สนใจท่องเที่ยวหรือศึกษาดูงาน สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่ นางศรีเพ็ญ ปิ่นทอง หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์ 053 619 500